สุดเด็ดคอมเซ็ตค่ายแดงเล่นเกม สอง เค stream เกมแรงๆ แบบไม่ต้องลุ้นในงบ สามหมื่น นิดๆ จะพิชิตได้ทุกเกมไหมต้องไปดู สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JIB Channel ครับ แหมวันนี้คอมเซ็ตค่ายแดงครับ อีกหนึ่งค่ายที่แรงมากๆ และคอมเซ็ตเซตนี้ราคา สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่เป็นเกมเมอร์วัยกำลังแรงๆ ต้องการเล่นเกม สอง เค เล่นพร้อม stream ทำงานตัดต่อวิดีโอด้วยเซตนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอน และเป็นราคาที่ใครๆก็เข้าถึงได้นะครับ และสำหรับใครที่ซื้อคอม JIB วันนี้นะครับ บริการส่งฟรีภายใน ห้า ชั่วโมงกรุงเทพและปริมณฑลสั่งปุ๊บนั่งรออยู่บ้านวันเดียวส่งถึงแน่นอนนะครับ จะเที่ยงคืนก็สั่งได้ส่ง ห้า ชั่วโมงเหมือนกัน และสำหรับฮาร์ดแวร์ให้อะไรกันบ้าง แรงแค่ไหน สวยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันทีละชิ้นเลยครับ มาเริ่มกันที่ ซี พี ยู ครับ ตัวนี้เป็น AMD Ryzen ห้า เจ็ดพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ ใหม่ล่าสุด และถัดมาครับ เมนบอร์ด Gigabyte บี หกห้าศูนย์ Gaming X เอ เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้รองรับแรมแบบ ดี ดี อาร์ ห้า มีตัวรับสัญญาณ Wi-Fi มาในตัวรองรับการอัปเกรดเพิ่มเติมแรมได้ถึง สี่ สล็อตเลยนะครับ และนอกจากนี้ครับ การ์ดจอเป็น Gigabyte อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อย ตัวแรงใหม่ล่าสุดค่ายแดงแรงแน่นอนนะครับ และสำหรับแรมครับเป็น Kingston Fury Beast อาร์ จี บี สิบหก กิกะไบต์ บัส ห้าพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ ดี ดี อาร์ ห้า ครับ และ เอส เอส ดี ครับเป็น ดับเบิลยู ดี Black ห้าร้อย กิกะไบต์ ดำๆใส่ Heatsink Mainboard ดูแล้วสวยเข้ากันดีเลยทีเดียว ส่วน Power Supply ครับ ตัวนี้ Thermaltake บี เอ็กซ์ วัน เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทบรอน โอ้โห นี่ยกโรงไฟฟ้าเข้ามาใส่เลยนะครับ ราคาแค่ สามหมื่น เอง ส่วนชุดน้ำครับ รุ่นยอดนิยมเลยนี่ พี เอฟ สองสี่ศูนย์ Silverstone ครับ ชุดน้ำมีโลโก้ตรงกลางสวยๆ ดูแล้วมีมิติมาก และสุดท้ายครับ กับเคส Cooler Master ซี เอ็ม พี ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ เคสนี้พัดลมมีมาให้ถึง สาม ตัวด้านหน้า บอกเลยว่าอลังการสวยกระจกข้างใสไฟ อาร์ จี บี จัดเต็มแน่นอนครับ และนี่คือคอมเซ็ต Maru ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ครับ ประสิทธิภาพเป็นยังไงเล่นเกมแรงแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เริ่มกันที่เกมแรกครับ Valorant ปรับภาพเป็น สอง เค High อู้เริ่มมาโดนยิงดับหลับคาที่ frame rate นี่วิ่งกันประมาณ สามร้อย เฟรมนะฮะ ซี พี ยู ครับ ทำงานไปประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อุณหภูมิประมาณ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ส่วนการ์ดจอก็โอ้โหวิ่งเบาๆนะฮะ อุณหภูมิเบามากเลย ห้าสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ นี่การ์ดจอ สาม พัดลมนะ มันก็เลยทำให้เย็นขนาดนี้ แล้ว frame rate ก็ไหลขนาดนี้เลยนะครับ นี่เล่น สอง เค นะเนี่ย บอกเลยว่าใครเล่นเกมไปพร้อม stream เกมไป Valorant ปรับ สอง เค ภาพสวยเล่นลื่นแน่นอนนะครับ ถัดมาครับกับเกม Overwatch ครับ ปรับภาพเป็น Ultra ความละเอียด สอง เค นะครับ เกมนี้ก็โอ้โห ไหลๆเหมือนกัน frame rate สูงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เดี๋ยวดูฉากบวกหนักๆหน่อยอยู่ช่วงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เฟรมนะครับ ดังนั้นใครใช้งานร่วมกับหน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์บอกเลยว่าสบาย และเล่นเกมไปพร้อม stream เกมไป บอกเลยว่าไม่มี frame rate จะ drop เลยนะครับ เพราะว่ามันมี encode เอ วี วัน ในทั้ง ซี พี ยู แล้วก็การ์ดจอด้วย แทบจะไม่ drop ไปต่ำกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เลยนะครับ แรมใช้ไป สิบสาม กิกะไบต์ สิบหก กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ห้า ก็เพียงพอกับการใช้งานนะฮะ ซี พี ยู การ์ดจอทำงานเต็มที่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อุณหภูมิก็ถือว่าเย็นเลย หกสิบ องศา ซี พี ยู การ์ดจอ ห้าสิบสี่ องศาครับ เซตนี้บอกเลยว่า Overwatch เล่นสบายครับ ถัดมาครับ เกมวัยรุ่นวาวุ่นอย่าง ไฟว์ เอ็ม กันดีกว่านะฮะ เกมนี้ก็เดินเล่นนะฮะ เป็นไอโล้นชมเมือง ไม่แน่ใจว่าเป็น จี ที เอ หรือไซตามะครับ ตอนนี้ frame rate วิ่งกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ เฟรมนะครับ ปรับภาพ สอง เค High นะฮะ เรียกได้ว่าสุดๆ ขนาดนี้ แต่ frame rate นี่เล่นได้โคตรลื่นเลยนะครับ และเกมนี้นี่ก็ โอ้โห แรมใช้ไป สิบสอง กิกะไบต์ ก็เหลือกินเหลือใช้นะครับ stream ออกสัก สาม ช่องก็ยังได้ ซี พี ยู สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นครับ ใครซื้อไปเล่น ไฟว์ เอ็ม นะครับ เซตนี้จัดให้ได้สบายๆ แน่นอน ภาพเนียนละเอียดตาสวยงามขนาดนี้นะครับ มา ไฟว์ เอ็ม ครับ เล่นลื่นสบายใจครับ ถัดมาครับ Apex ครับ ปรับภาพ สอง เค High นะครับ สวยๆ คมๆ frame rate นี่ หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรม หนึ่งร้อยสิบ เฟรม ขึ้นขึ้นลงๆ เป็นบางช่วง ก็ถือว่าลื่นนะครับ เกิน หนึ่งร้อย ขึ้นมาแล้ว frame rate ของเกม Apex เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลย เป็นเกมที่กินสเปคค่อนข้างพอสมควร เพราะว่า map ใหญ่ รายละเอียดเยอะ เน้นความลื่นไหล ดังนั้น frame rate ยิ่งไหลยิ่งได้เปรียบนะครับ การ์ดจอทำงาน แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ และ ซี พี ยู ก็ทำงานประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็การทำงานต่างๆถือว่าโอเคครับ ใช้แรมไป สิบ กิกะไบต์ นี่คือเล่นเกมพร้อม stream ไปได้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลย ดังนั้นครับ ใครที่เป็นสายสตรีมเมอร์เล่นเกมหลากหลาย เล่นไป stream ไป เซตนี้บอกเลยว่าจัดได้แน่นอนนะฮะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับคอมเซ็ตค่ายแดงที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้เหลียวมอง แต่พอได้ลองแล้วต้องติดใจแน่นอน เพราะว่าราคา สามหมื่น แต่ได้ทั้ง ซี พี ยู รุ่นใหม่ล่าสุด การ์ดจอ เจ็ดพันหกร้อย RAM ดี ดี อาร์ ห้า เซตนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากและยังรองรับการอัปเกรดเพิ่มเติมได้ในอนาคตนะครับ ใส่ RAM เพิ่มได้ เปลี่ยน เอส เอส ดี ได้และการ์ดจอก็แรงนะครับ และเป็น อาร์ อาร์ คือ อาร์ ดี เอ็น เอ ทั้ง ซี พี ยู แล้วก็การ์ดจอประสิทธิภาพมันสูงขึ้นทั้งการเล่นเกม การ stream เกมใช้งานต่างๆ ตัดต่อวิดีโอทำได้หมดเลยนะครับ ดังนั้นใครมีงบ สามหมื่นนิดๆเซตนี้ครับ Maru ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ แนะนำเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของใครอยากจะสั่งซื้อครับ มาสั่งซื้อกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ มีคอมเซ็ตให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย เซตนะครับ รวมไปถึงยังมีโปรโมชั่นครับ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้นานสูงสุด สิบ เดือนอีกด้วย รับประกันขั้นเทพ เสียเปลี่ยนสวนภายใน สามสิบ วันนะครับ การันตีโดย JIB ครับ วันนี้ใครดูแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe Like Share JIB Channel ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย